วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำจา
มีอะไร ก็ไม่ดีเท่ามีธรรม
เกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไร
ทุกสิ่งกำลังนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้
ในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
ถึง วันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่ เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
จากเจ้าชาสุขล้นฟ้า
ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ
ทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง
บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งด
ทิ้งอบายแห่งไหลหลง
ี
บำเพ็ญทุกรากิริยา
วันนี้เรามีธรรมะ
เข็นกายจนหิวโห
เรามาพบพระศึกษาชีว
ยร้องรอสีดสมเวทนา
ชีวิตเราจะได้เปรมปรี
แล้วจึงได้รู้ว่าไม่ใช่หนทางส
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา ธรรมจารีสุขังเสติอัสมิงโลเกปรัมหิจะ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ธัมโมหเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ นาทุคติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ช่วงนี้อากาศก็ยังหนาวเย็น แต่ว่าหนาวเย็นยังไม่มาก รู้สึกสบายสบาย เพราะฉะนั้นเราควรตื่นแต่เช้า รับอากาศเย็นๆ สูดอากาศบริสุทธิ์ ออกกำลังกาย บริหารกายแล้วก็มาบริหารใจด้วย สวดมนต์ทำวัดเช้า นะเจริญสมาธิภาวนาเนี่ย ทำให้สุขภาพเราดีทั้งกายและใจด้วย ปลอดโปร่งโล่งเย็น สุขภาพก็จะแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน ลองปฏิบัติดูนะท่านทั้งหลายนะ ตอนเช้าเนี่ยถือว่าเป็น เป็นเช้าแห่ง เช้าแห่งรุ่งอรุณที่สวยงามสำหรับชีวิตของเรา ถ้าเราตื่นแต่เช้า เราก็จะได้รับสิ่งที่ดีๆจากธรรมชาติ ได้ฟังเสียงไก่ขัน เสมือนประหนึ่ง ดนตรีที่ขับกล่อม ไก่มันทำหน้าที่ของมัน สัตว์สาวาสิ่งต่างๆ พากันตื่นขึ้นทำหน้าที่ของตน เมื่อวานนี้หลวงตาได้ไปงานฌาปนกิจศพ เห็นผู้คนมากหน้าหลายตาญาติพี่น้อง พากันมาร่วมส่งสักการ คือมาแสดงความอาลัย แสดงน้ำใจ กับผู้ตาย ก็เห็นผู้คนทั้งหลายมาร่วมแสดงน้ำจิตน้ำใจแล้วก็คิดว่าเออสังคมของเรานี่ ยังมีคนที่มีน้ำจิตน้ำใจต่อกัน เมื่อถึงคราวตายก็ต้องมา ร่วมด้วยช่วยกันมาแสดงน้ำจิตน้ำใจอันดีงาม เราได้ประโยชน์อะไรจากการไปงานศพ ไปงานศพนี่ได้ประโยชน์มากมายหลายสถานทีเดียว มานั่งพิจารณาดูดีๆไม่ใช่แค่เพียงเราได้ของที่ระลึกในงานเท่านั้น หรือได้ไปดื่มน้ำ เพราะว่ามีการแจกน้ำแจกของที่ระลึกแจกอาหารว่างต่างๆ อันนั้นเป็นเพียง สิ่งเล็กๆน้อยๆที่เจ้าภาพมีน้ำใจมอบให้เรา สิ่งที่เราได้มากกว่านั้นนี่หลวงตาพิจารณาดู เราได้ทำสี่ประการเราได้สี่ธรรมด้วยกันที่เราไปร่วมในงานศพ งานที่หนึ่ง งานที่หนึ่งธรรมที่หนึ่งที่เราได้จากการไปร่วมในงานศพก็คือ คุณธรรมเราได้คุณธรรม เราได้คุณธรรมประการที่สองได้สังคหธรรม ประการที่สามได้วัฒนธรรม ประการที่สี่ได้สัจธรรม คุณธรรมเราได้คุณธรรมอะไร ผู้ตายไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่จะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่คนเฒ่าคนแก่ หรือแม้กระทั่งเป็นมหาโจรอย่างนี้ ก็คงจะมีคุณธรรมมีคุณงามความดีอยู่บ้าง ไปเพื่อระลึกถึง ความดีของผู้ตายอย่างน้อยที่สุดเขาก็มีความดีในครอบครัวของเขา เป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่ย่าตายายเป็นผู้สร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นในครอบครัวของเขาไม่มากก็น้อย หรือบางคนเป็นใหญ่เป็นโตในสังคมก็อาจจะสร้างประโยชน์ได้มากในสังคม นะสร้างสิ่งที่เป็นอนุสาวรีย์แห่งความดีให้กับตัวเองนี่ เรียกว่าไประลึกถึงคุณงามความดีของผู้ตาย เหมือนกับในบท ติโลกุทสูตรเนี่ยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ท่านได้ตรัสไว้ว่าอัฏฐาสิเมอากาสิเมยติมิตาสขาจะเม เปตนังทักขินังทัชชานี่เราได้ให้ส่วนบุญกับบุคคลผู้ล่วงลับไปนี่เพราะเราคิดว่าคนนี้อัฏฐาสิเมได้ให้สิ่งที่ดีมีประโยชน์กับเรา อากาสิเมได้ทำสิ่งที่มีประโยชน์กับเรานะ สขาจะเมเปตนังทักขินังทัชชานะเป็นญาติพี่น้องเป็นเพื่อนอย่างนี้นะแล้วก็เพราะฉะนั้นคนที่มาในร่วมในงานศพมีทั้งญาติพี่น้อง มีทั้ง ผองเพื่อนนะมาร่วมในงานนี่เราเรียกว่าเราได้ไประลึกถึงคุณงามความดีของผู้ตายการระลึกถึงคุณงามความดีของผู้อื่นทำให้ใจเราใจเราสบายใจเราปลอดโปร่งโล่งเย็นทำให้ใจเราเนี่ยเกิดความ ฮึกเหิมขึ้นมาอยากจะทำความดีตามบุคคลนั้นด้วยแม้คนนี้ทำไมดีจังเลยเราจะต้องเอาเป็นแบบเป็นอย่างเพราะว่าเวลาไปในงานศพเวลาเขาอ่านประวัติเขาก็จะอ่านแต่สิ่งที่ดีที่งามของผู้ตายเท่านั้นเลยที่ฝากไว้เป็นรอยประทับใจให้กับผู้อยู่ ประการที่สองได้สังคหธรรม สังคหธรรมคืออะไรก็คือธรรมะที่เราอยู่ร่วมกันอยู่ร่วมกันมาในสังคม ดังที่กล่าวไว้บ่อยๆว่าคนเราจะอยู่ในสังคมคนเดียวไม่ได้ เราต้องมีเพื่อนฝูงมีญาติสนิทมิตรที่รักทั้งหลาย ทีนี้เมื่อสมาชิกในสังคมของเราจากไป เราก็ต้องมาแสดงน้ำใจนะมาแสดงน้ำใจไป ไปงานศพนะไปงานศพไปฟังสวดพระอภิธรรมไปบริจาคทานนะตามกำลัง หรือว่าไปเสียเงินชาปนกิจนะได้ช่วยเหลือกันได้ช่วยเหลือกัน อย่างหลวงตาก็เป็นสมาชิกชาปนกิจของของคนในชุมชนเหมือนกันนะเวลามีคนในชุมชน ถึงแก่ชีวิต ถึงแก่กรรมเนี่ยหลวงตาก็ต้องจ่ายเงินชาปนกิจนะเอาหลวงตาเงินมาจากไหนก็เงินญาติโยมทำบุญมานั่นแหละหลวงตาก็จ่ายไป จ่ายไปศพละหนึ่งร้อยบาทอย่างนี้แล้วก็ร่วมทำบุญอีกส่วนหนึ่ง ทำบุญด้วยผ้าไตรด้วยแสดงน้ำจิตน้ำใจ ที่ญาติโยมเคยมีอุปการะคุณต่อเราแล้วก็ทำบุญด้วยตามสมควรแก่ฐานะที่เราพอพอที่จะทำได้การที่เราไปร่วมทำบุญเช่นนั้น แล้วก็ไป ร่วมส่งสักการไปงานศพเนี่ยก็เรียกว่าไปแสดงน้ำใจต่อญาติพี่น้องของผู้ตาย แสดงน้ำจิตน้ำใจนี่ ดีมากเลย ญาติพี่น้องซึ่งกำลังเศร้าโศกเสียอกเสียใจ กำลังพลัดพรากได้เห็นญาติพี่น้องคนนั้นคนนี้มาได้เห็นเพื่อนฝูงมาได้เห็นเพื่อนบ้านมาเนี่ยเขาก็รู้สึกสบายอกสบายใจขึ้นมีสติกลับคืนมาที่จะทำกิจการงานต่างๆนั้นให้สำเร็จต่อไปจะได้ต่อสู้ต่อไปบางคนโศกเศร้ามากนะ เพราะว่าเสาหลักของครอบครัวของเขานี่ จากไปอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยเรียกว่าไปแสดงน้ำจิตน้ำใจต่อกันในเวลาที่เขาสูญเสีย ประการที่สามประการที่สามนี่เราได้วัฒนธรรมนะวัฒนธรรมคืออะไรวัฒนธรรมประเพณี การทำบุญงานศพถือว่าเป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมที่ดีงาม เราจะเห็นเขาตั้งศพมีตั้งโต๊ะหมู่บูชามีตั้ง เครื่องสวดพระอภิธรรมนิมนต์พระมาสวดพระอภิธรรมไหว้พระรับศีลนะฟังเทศน์ฟังธรรมตลอดสองวันสามวันห้าวันเจ็ดวัน มีแต่วัฒนธรรม ประเพณีอันดีงามของเราชาวพุทธทั้งนั้นเลย เป็นการสอนคนไปในจิตในไปในไปในตัวด้วยเพราะว่าเวลางานศพเวลามันงานศพเป็นเรื่องของการจากไป พระท่านก็จะเทศให้ฟังเกี่ยวกับการพลัดพรากการทำบุญการใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทการเห็นคุณค่าของวันเวลาแต่ละวันแต่ละวันอย่าได้ อย่าได้ให้มันผ่านไปเปล่าให้ทำชีวิตให้มีคุณมีค่าด้วยอย่างนี้เรียกว่าเราก็ได้ประโยชน์ในส่วนที่เป็นวัฒนธรรมประเพณีเพราะนั้นประเพณีงานศพนี่ดีมากๆเลย ทำให้เราได้สติกลับคืนมา คนที่เคยกินเหล้าเมายาพอได้ฟังเทศน์ฟังธรรมบ้างก็ได้สติขึ้นมา ได้สติขึ้นมาบางคนนี่ได้ดีได้ดีเพราะงานศพเนี่ยเปลี่ยนนิสัยใหม่เลย นะเพราะว่าบางคนที่จากไปบางคนก็เป็นคนขี้เหล้าเมายาเป็นคนไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้และเขาก็จากไปนะเขาก็จากไปแล้วก็พระท่านก็นำมาเทศให้ฟังให้เราได้พิจารณาตัวเองนะก็ได้ประโยชน์เห็นไหมประเพณีงานศพเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าสิ้นเปลืองอย่างนั้นอย่างนี้อะไรหลายๆอย่าง มันดีมันมีประโยชน์แล้วแต่ว่าเราจะเอาหยิบตรงไหนที่เป็นสาระเป็นประโยชน์ขึ้นมานี่เรียกว่าได้วัฒนธรรม ได้เรียนรู้วัฒนธรรม นะได้ทบทวนวัฒนธรรม ได้สืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของเราชาวพุทธด้วย และประการสุดท้ายก็คือได้สัจธรรมได้สัจธรรมนี่สำคัญได้พิจารณาชีวิตว่าชีวิตของเรามีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะคนเราก็แค่นี้แหละนะเกิดขึ้นมามีชีวิตอยู่ไม่ถึงร้อยปีก็ต้องตาย เรามีชีวิตอยู่ถ้าคิดเป็นวันก็ไม่เกิน สามหมื่น วันนะไม่เกิน สามหมื่น วันจะต้องจากโลกนี้ไป ร่างกายนี้เป็นเหมือนบ้านที่เราเช่าอยู่ เราอย่าได้ทะนงตน ว่าฉันเป็นคนเก่งคนดัง อย่าคิดเช่นนั้น ไม่มีใครใหญ่ไปกว่าโลงไม่มีใครใหญ่ไปกว่าโลงศพให้เราจะได้พิจารณาถึงสัจธรรมว่าชีวิตนี้มันไม่เที่ยง อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงสังขารนี้เป็นทุกข์สังขารนี้เป็นอนัตตานี่เราได้พิจารณาสัจธรรมความจริงของชีวิตว่าความตายนี่เป็นสิ่งสากลเป็นของยุติธรรมกับทุกคน คนที่พลัดพรากอาจจะว่ามันไม่ยุติธรรมมันยุติธรรมที่ไหน นะพ่อของฉันแม่ของฉันเป็นคนดิบคนดีไม่น่าจะตายอย่างนี้คนชั่วๆยังมีอีกเยอะแยะทำไมไม่ตายอย่างนี้ คนเรานี่ ถึงคราวตายมันก็ต้องตายจะต้องจากกันไปตามสมควรแก่เวลาเพราะฉะนั้นเราก็ได้พิจารณาสัจธรรมของชีวิตให้เราได้เห็นความจริงของชีวิตว่าชีวิตมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเราก็ได้พิจารณาอย่างนี้นี่บางคนได้บรรลุธรรมนะได้บรรลุธรรมไปในงานศพนี่คือได้ได้ความคิดขึ้นมานะได้รู้จักปล่อยรู้จักวางแทนที่จะไปยึดมั่นถือมั่น ในการที่จะ ไป เรียกว่าไปอาฆาตพยาบาทมาดร้ายต่อกันและกันเนี่ยบางคนไปเครียดแค้นกับผู้อื่นอยู่พอไปงานศพได้พิจารณาสัจธรรมนี่ก็เรียกว่าปล่อยวางนะปล่อยวาง นี่ที่ท่าน นักปราชญ์ท่านสอนว่าคิดถึงความตายสบายนักมันหักรักหักหลงในสงสารบรรเทามืดโมหะอันธการทำให้หานหายสะดุ้งไม่ยุ่งใจนี่แหละเพราะฉะนั้นไปงานศพจึงได้สี่ธรรมด้วยกันได้คุณธรรมและลึกถึงคุณงามความดีของผู้ตาย ได้ สังคหธรรม ได้แสดงน้ำจิตน้ำใจ ต่อญาติของผู้ตายนะว่าเรามีเป็นเพื่อนบ้านที่ดีนะเป็นญาติพี่น้องที่ดีนะ นะเป็นสมาชิกในสังคมที่ดีเมื่อคุณ มีความทุกข์ฉันก็มาแสดงน้ำจิตน้ำใจอันดีงามกับคุณนะมาเป็นกำลังใจให้นะอย่างนี้เป็นต้น และก็ได้วัฒนธรรมได้ศึกษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของเราชาวพุทธที่ปรารภการตายก็พากันบำเพ็ญบุญพากันประพฤติปฏิบัติธรรมในสิ่งที่จะไม่ทำให้เกิดความประมาทในชีวิตต่อไปและที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือได้สัจธรรมได้พิจารณาถึงสัจธรรมของชีวิตว่าชีวิตของเรา เกิดแก่เจ็บตายเนี่ยมันเกิดขึ้นตลอดนะเราจะได้เกิดความไม่ประมาทและได้เข้าใจสัจธรรมแห่งชีวิตว่าชีวิตเราก็เป็นอย่างนี้แหละเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะอย่าไป ยึดถืออะไรมากมายรู้จักปลงเสียบ้างปลงเสียบ้าง อย่าเครียดแค้นกันอยู่เลยอย่าพยาบาทอาฆาตกันอยู่เลยเดี๋ยวเราก็จากกันไปนี่คือประโยชน์ในการไปงานศพเราคงได้คำตอบแล้วว่าไปงานศพแล้วได้อะไรได้อะไรใช่ไหมนะขอให้พิจารณาอย่างนี้แล้วเราก็จะได้เกิดสติได้เกิดปัญญาธรรมะสวัสดีเจริญพร
หนทางแห่งพุทธะคือทางสายกลางอันเบิกบาน